สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภนะครับ ตาม F ที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายท่านหลายคนนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ทีมงานก็ได้มีประทัดนะครับน้องอาร์มก็ได้ไปเอาประทัดมาแล้วก็ของมาเซ่นไหว้ปู่พญาเต่า โค้งสุดท้ายนี่ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเดี๋ยวมาติดตามมาเบิงแล้วก็ไปสักการะกราบไหว้ ปู่พญาเต่านำกันนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้นะครับน้ำ
สามห้าศูนย์ไง
รู้สึกว่าน้ำลำห้วยที่อยู่ด้านหลังผมน้ำจะขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝนตก
นี่ไง สามห้าศูนย์ไง เอ ดี วี ไง
แต่ก็ยังดีนะครับยังดี ที่น้ำไม่ท่วมหนักเหมือนทางภาคเหนือแล้วก็ทางริมฝั่งโขง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคายทางจังหวัดเลยตอนนี้กำลัง
ครับผมท่านผู้ชมก็ได้มาถึงแล้วนะครับที่
หนักเลยนะครับก็น่าเห็นใจครับเป็นกำลังใจให้ทุก
ศาลปู่ สัง คำว่าพระยาเนี่ย
จังหวัดที่เจอ
พูดไม่ค่อยชัดเสียงแหบ
ภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้
วันนี้ก็มากับทางน้องน้ำ Channel นะผมก็มาก่อน
สู้ๆนะครับผม ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในไปสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่าด้วยกันนะครับโอเคนะครับ
ศาลปู่ ป้าต่อยคนซื้อกับทางมาวิน แต่น้ำท่วมปู่พญา
นี่นะครับคือลำห้วยที่อยู่ ใกล้กับศาลปู่พญาเต่านะครับห้วยตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยหินลาดนะครับ ลำห้วยนี้ก็จะ เริ่มต้นมาจากโน้นนะครับ ทาง ตำบลหัวโทน แล้วก็ไหลลงมาถึงลำเสียว นะครับลำเสียวใหญ่ที่เป็น ลำน้ำเสียวนี่มาจาก มหาสารคามอำเภอบรบือนะครับแล้วก็ ไหลลงไปที่แม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นลำห้วยเล็กๆนะครับ
นั่นแหละครับผมถ้า
นี่หนุ่มมากับหนุ่มอาร์ม
ไป
รถที่ผมมาวันนี้ก็คือรถพ่วงข้างนะครับสองหนึ่งสามนะครับ
มานะ ก็จะ แต่วันนี้เอาคันนี้มา เอ ดี วี สามห้าศูนย์แล้วก็รถน้ำน้ำเนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่
น้องอาร์มก็กำลังเปิดกล้องพอดี
ทางมาวิน
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
สวัสดีครับผมมาวิน ยังหวานเลยเนาะ
อืม เป็นยังไงฝนตก
ฮะ ฮะ
เออ
โต๊ะก็น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมหลังคาเศร้าหัวไปหลังคาเฮียน
อืมน้ำท่วม หลังคาวะ
เออ
ยังกับหัวคือเก่า
เออ
ยังหัวคือเก่าหลังคาเห็นผมท่านผู้ชม
วันนี้ฝนตกอ่ะสร้างสร้างกับบ่ได้มา
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปไปเด้อเพราะว่าช่วงนี้สร้างเพิ่นได้ยินว่าสร้างบาดเจ็บ
เออ
เออเดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมสร้างเพิ่นพร้อมแล้วก็
อืม
อ่าช่วงนี้ผมก็ค่าจะยากเฮียนยากสร้างอยู่
อืม
ยากแต่หลังคาอย่างเดียวเนี่ยคือปัญหา
อืมอืม
เออเฮ็ดหลังคาเฮ็ดหมดปีประสาท
ฝนตก ฝนตกดูมันก็เลยเห็ดเห็ดเห็ดต่อเนื่องว่าได้นะครับ
แม่นมันเฮ็ดดู แม่นบ่ตอนนี้ว่าได้
อืม
ไปเนาะวินเนาะ
ไปนะครับ
ช่วงนี้การลงคลิป
อ่า
ห่างๆนะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวหลังคาเสร็จค่อยว่ากัน
นี่รถหนุ่มอามานะครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ผมก็จะมาทำที่ปู่พญาเต่าเลยแต่ว่ายังไม่ยังไม่มีเวลา
สามห้าศูนย์
มาทำที่นี่เลยท่านผู้ชมมัวแต่คุมช่างอยู่เนาะ คุ้มตังเป็นตัวตังเนี่ยบางเฮ็ดกันละเพิ่นเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ต้องผมนั่นแหละแต่ว่ามันทำได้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 นะครับ
มาก็เอารถคันนี้มานะครับ ทะเบียนก็
จำได้พวกนั้นเนาะมา
สี่หนึ่งสี่สี่นะครับ
แต่ว่าคอยขนลุก
ฝนตก
ขนลุกนี่บ่เป็นปวดไทยเด้อบ่เป็นปวดไทยเด้อ
น้ำตรงนี้ ที่ทางเข้านี่ก็มีน้ำขังแน่นะครับ
อีมึง
นะครับท่านผู้ชม
ฮะ
วันนี้ต้องรีบถ่ายทำนะครับ เพราะว่า ฟ้ามืดขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าพายุเข้านะครับ ถึงวันที่สิบเจ็ด
นี่ล่ะแปล
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ ผมขอเคลียร์ก่อนคำว่าบอกผีอ้วนเขาว่าไง
ที่แรกนึกว่าจะบอกน้อยเนี่ย
ปู่พญาเต่านะครับ
มันกินได้ไหมล่าเห็ดออก
เขาไม่ได้เรียกว่าผีกวนบ้านเขาเกินบอกผีกวนวะ
มันเอิ้นว่าอิหยัง
บ้านเขาเกินว่าบอกผีกวนเขาไม่เรียกผีกวนเขาเรียกว่าน้อยนา
เฮ้ย
พวกพิษ
บ่แม่นนั่นหน่วยมันน่ะ
เดี๋ยว เออ เออหน่วยมันว่า
แม่นแต่พ่อนกหลายๆนี่มันต้องมากิน
ใช่
เอ
นี่อยู่เทิงนี่แท้เลย
อบอกผีกวนไม่ใช่
โอ้
อาวิน
เขาเขาเขาเรียกภาษาไทยเอิญ
มาลาที่นก
บักนมงัว
บักนมงัว
แมน
มันก็เป็นเป็นบักนมงัวอยู่ดีแหละเอาภาษาไทยดีกว่า
นั่นแหละภาษาไทย แต่ภาษาอีสานเขาเรียกบักผีพวน
บอกเอาภาษาภาษากลางเนี่ย
นมวัว
เออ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 
หื
ยุ่งเด้อ
หมดกัดหมดกัด
เขาเอิญบักนมงัว
บอกอย่างเดียวสิต้องไปเสิร์ช
แม่นบักนมงัวบัดนี้
Google เบิ่งแล้ว
บัดที่นี่อันน้ำใกล้สิขึ้นฮอดศาลปู่แล้วเด้นี่เบิ่งแน่
นั่น
อ่า
น้ำจ่อขึ้นมาแล้วนั่น
ท่านผู้ชมเห็นบ่เห็นบ่
สิบ่ท่วม
อืม
อืมย้านอยู่
นี่น่ามากท่านผู้ชม
แต่ที่แน่ๆ
น้ำสิน้ำสิบ่ท่วมศาลปู่บ่
เราต้องรีบไปสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่า
แต่ว่าจะพึ่งอาวินเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ เนี่ย
อิหยังอิหยัง
มัน กัดอีหยัง
แม่ง
อิหยังกัด
งาม
แม่ยังนี่สิมาแสดงอีหยังนี่
นะแม่งแม่งแม่งกัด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 
อืม
แต่ว่าไปหัน
หืม
อ่ะ
ระวังเด้อนั่นงาใหม่บักใหญ่นั่นใกล้สิหลุด
พ่อแม่นนี่แม่อาวิน
หืม
ปุ่นเออ
ฮะ
อืมเนี่ย
มดแดงกัด
เปิดเบิ่งกันน่ะ
มดแดงกัดบ่มันขามันแล้ว
อืม
มื้อนั้นน่ะย่างเข้าไปทางนั้นเนาะ
โอ้ย
นี่อาวิน
อะไร
เออเอาเบิ่งคลิปอาวินอยู่มื้ออาวินกับพรปะ
เห็นเป็นเป็นเงาดำๆอยู่หั่นละ
มื้อน่ะมื้อเฮานำเขามาสองคนเฮากับพรปะเออ
อืม เออเออ
โอ้ย มันนั่นว่าจัดการมันแล้ว
ที่แรกนะอามที่แรกเป็น
อืม
เขี้ยไม้อ่า สั่นอย่างแห้งเลยเขี้ยเขี้ยไม้อยู่หั่นสั่นสั่นอย่างแรงนะครับท่านผู้ชมวันนั้น
อ่า มื้อนั้นมาไก่น้ำสองคนกับพอนานๆเนาะเนาะพักพักกันเรียนไอ้น้ำไอ้น้ำกันเรียน
แล้วก็เออ
โอ้ยเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้อันอันจั่งใดล่ะเฮาเห็นอีหลีเนาะไอ้อาม
โอ้บางคนว่า
อืม
บางคนโอ้ยใช้คนมักมักเคลี้ยงกิ่งไม้ใช้คนมาอย่างงี้มาเปิดดงตรงดงตีโอ้ยข่อยอยากสิฮู้จังเลยเนี่ยนะท่านผู้ชมเนาะ
เอ้ย เออ
เบิ่งในงานมัน
ข่อยเจ้าบ่ต้องว่าเจ้าบ่ต้องเสือดอกข่อยเห็นเป็นคนบ่เสือ
อืม เออ
เอาตรงๆเลยเออ
แต่ว่ามันก็ไปหามความคิดเพิ่นว่าไดเนาะอาม
ถามความคิดบ่ได้ท่านผู้ชม
อืมก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดไป
มันมีอะไร
แต่ว่าในส่วนมันนั้นผมเห็นอีหลีนะครับท่านผู้ชม
อ้ามื้อนั้นโอ้เฮาบ่เห็นแก้วเด้อาม
เห็นอีหลีนะครับ
เดี๋ยวไปห้อง
เพราะว่า
เบอ
แต่
ผม
เกือบเฮา
ว่าอันนั้น
ผมก็
เหยียบแก้ว
ได้ได้บาดแผลเลย
คิดว่าย่านคนมาแกล้งผมยัง
เด้อนะ
อืม
เฝ้าแลนไปเบิ่ง
ท่านผู้ชมตรงโคนตรงนั้นแหละที่ผม
ที่นี่ ที่นี่มันมันบ่แม่นคนครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนั้นบ่แม่นคน
ตรงโคนตรงนั้นที่ที่ที่ตรงนั้นแหละ อืมโอ้ยถ่ายไปแล้วเอาวินว่ะ
อืม
บางที
เว้ยเว้ยเว้ยเอา
เดี๋ยวเอาวิน
เอ้า
หนับหนับหนับนี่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 นั่น
เอ้า
งาใหม่
โอ้สต็อปกล้องแล้วเด้ว่าสิอันนี้ไหม
ไปไป เอา เอาเอาเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อุ้ย ท่านผู้ชมมันยาไม่ปะน้ำ
งาใหม่งาใหม่ว่าเป็นยาใหม่เด้
เออ
เออ
ยาไม่
งาใหม่
เออไปยาไม่แหละ
กิ่งไม้กิ่งไม้
อืมครับท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้ว
ไป เดี๋ยวก็ไปก่อนเขาผมจะก่อนนะ
เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่เฮียเต่าซะก่อน นะ
ฮะเฮียเตา
อืม โอเคครับ
บอกกล่าวปู่พญาเต่าก่อน
อ่าโอเค
ไม่ใช่เฮียเต่า
ครับปู่พญาเต่า
โอเค เออสวัสดีครับ
เออครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอฟซีทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
สวัสดีเอฟซี ทุกทุกท่านนะคะ
แน่แน่
หื
ผมบอกไว้ว่าจะเอาประทัดมาจุดโค้งสุดท้าย หลังที่ล่าสุดมากับน้องน้ำ
แม่น
Channel สองคน แต่มาเจอที่มังกรเอาวินแต่เจอมาคลิปของเอาวิน
แม่
แม่น
โอ้โห
เห็นจ้าๆเลยครับ
แต่ว่าข้อยเห็นบ่ชัดปานใด
จริงๆท่านผู้ชม
ฟ้าวแล้ว
นะครับเห็นจริงๆบางท่านบอกว่า เอาคนมานั่งมานั่งเอาเอาคนมามาเอากิ่งไม้มาปาเล่น
เอาคันเอาคนมานั่งมันก็ต้องเห็นขาเห็นหยังบ่
โอ้ย มันก็ต้องเห็นหมด
เห็นเบิดเลยค่ะ
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งได้ยินเสียงดนตรีไปเปิดเสียงดนตรี พูดล่าสุด
อ่า
มีงานศพ
เออผมมีงานอยู่ในบ้าน
มีงานศพในบ้าน
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเขาบอกว่ามีงานศพก็จริงอยู่ที่มันมาเปิดพี่เดินๆมันก็เขากับบอกหู
อ่า
เอา
ต้องหูหรือว่ามีงานศพ
ผลไม้ขึ้นไปนำ
แต่ว่ามันมันเดี่ยวมาเทระบาดพอล่มล่ม
เออแมนแมนลมเพราะว่าลมมันมาทางนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ ที่จริงเนี่ย ไม่ต้องท่านผู้ชมที่ไม่เชื่อหรอก ผมคนหนึ่งที่ว่าเสือ เพราะว่าถามว่าเห็นกับตาของเนี่ยเขาถือว่าถึงบางออกเลย
อืม
อืม
จริงๆผมทำอะไรทั้งสิ้นจะไปไหนมาไหนถ่ายคลิปมาเนี่ย
ค่ะมื้อนี้นะคะก็ได้นำ
ต้องพิสูจน์โดยเจ้าของต้องเห็นโดยเจ้าของ
ผลไม้กล้วยมา
อืม
จะสิมาบอกสู้กันบ้าง
ถวายมาไหว้ปู่นำ
อืม
แล้วก็มีน้ำแดงนำ
ช่วงนี้
คำหมากคำพลู
ก็ยุ่งๆเรื่องบ้านอยู่ หลังคารั่ว นะครับมันรั่ว
ไม่ไม่ลังค่าของอามกับผูไว้น้ำมันโดนมันนาน
มันผุ มันเออเพราะตรงเนี้ยบทได้รื้อปุ๊บก็รื้อยาวเลยผมมาที่นี่
เออ
ช่างเขาบอกโอ้ยมันมันรั่วหลายเอาก็ตามใจช่างนั่นก็รั่วเอาก็รั่วอืม
เออ ที่แรกที่แรกว่าที่เปลี่ยนแต่สังกะสี
อืม
ทีนี้พอไปรื้อไม้ใช้ไม่ได้บ้านบ้านของนมบาง
ไม้ใช้
เออมัน
ไม่ใส่บ่ได้
มันใส่บ่ได้
ไม้ไม้ไซไม่ได้มันสุ
มันผุ อ่า พวกว่าว่าที่เป็นสายยั่วเป็นค้อนเป็น
มันโผ ปวก
อืมแมน
เครื่อง คือมันมันมีปวกแล้วก็ไม้มันผุนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสังกะสีน้ำมันหัวหัวไปใส่ไม้ไม้กับผุตาม
แมน อืม ครับ แมนแมน แมนครับ
นะครับ ก็
ช่วงนี้
ก็เลยต้องมานี่มันเลยเป็นงานสร้างเลยหมู่บ้าน
ไม่ก็เลยก็เลยคุยกับช่างว่า
อืม
เดี๋ยวเรื่องขยายสารผมคุยกับช่างแล้วนะ
อืม
อืม
สร้างที่เป็นเฮียนน่ะ
อืม
เพื่อจะทำหลังคาผมเนี่ย เพื่อจะขอมาทำที่นี่เอง
อืม
อืม
คุยกับช่างมาแล้วนะครับก็เพื่อบอกว่าเดี๋ยวตามคิวจะน้อยเด้อเอาโอเคช่างก็เป็นยังอ่า
อืม อืม
อืม
ขอให้มาเห็ด
อ่า
อ่า
แล้วก็ ก็สิพอดีเบิดหน้าฝนน่ะสมัย
แมน
พอพอเฮียนน้ำทีแล้วทีนี้พายุเข้า
แมน เพราะว่าช่วงนี้ช่วง
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อ
แมนเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ได้คุยกับ อ่า วงคาราบาวไว้แล้วเพราะว่าจะมาทำนะครับ
หือ อ๋อทีมงาน
อืม
วงคาราบาวไหม
อืม
ก็ลาเบา
เออคุยคุยกับเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วว่าจะมาเฮ็ดนี้เพราะว่าจุดนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าข่อยสัญญาหน้าฝน
เฮ้ย
ก็ว่าไป
<laughs> ยังเหรอ
กำลังคิดอยู่
ฮะ
กำลังคิด
โอ้ย อืม
เอาแต่สัญญาหน้าฝน
กำลังคิดว่าเพิ่นไปตกอันใดนะ
อืม
เออ
มันก็เพียงเลย
แต่ยังมาแต่ยังว่า คุยกับเพื่อนไปแล้วสัญญาหน้าฝนอยู่มันหน้าฝนนะจะบ่เฮ็ดดอกประมาณนี้นะอืม ตอนนี้มันเริ่มมาเด้ น้ำไอ้
เริ่มเริ่มซึมแล้ว
ไอ้กระบานั่งมองมองเปียกเนาะสามารถกระซึมน้ำนี่เนาะ
ซึมแล้ว แม่นค่ะ
อืม นะครับ มาท่านผู้ชมครับ
ไป
มาบอกกล่าวปูนะครับไปพร้อมๆกันเพราะว่าวันนี้จะขอแค่จุดเลขหางประทัดตัวเดียวโดดๆพอ
ฮะ ค่ะ
นอกนั้นจุดไม่จุดธูปไม่เขย่าเซียมซีอะไรใดทั้งสิ้น เพราะว่าไปขอมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
จุดธูปอยู่
ไม่ทูบไม่จุด
ธูปไว้
รูปนี่
เอาบ่
เออ
อันนี้ก็อีกแบบนึงนะที่นี่
เออถูกไปจุด โยถูกเทียน
เฮ้ยเอ้า
แต่ว่าถูกเสียงไทยไม่ได้จุด
เฮ้ย
แนม
เฮ้ยเฮ้ยเอา ตื่นกันเอง
เดี๋ยวเด้อ
นี่หยัง
เด้อบัดนี้แล้ว
มันนี่มันมาจ่ายกันเอง
เอาดิ
บอกว่าให้เอาตัวเนี้ยไปไว้ เอาหยมเด้อ
ตื่นกันเองเอา
เออ เห็นไหมว้าย
อ๋อ โอ้ยมาได้ขวดนึง
เอาไปไว้นี่ปู
จากน้องน้ำเป็นกุลสตรีเมื่อตะกี้ผม
เออ
เมื่อตะกี้ไม่ได้เป็นกุลสตรีนะว้าย
อืม
เห็นบ่ว่าว่าแม่นกว่าหนุ่มอามเด้
เออ
จาก
นั่นน่ะเอาเอาใส่หมอง
ไปไว้ปาก
ผมกับเบิ้งอยู่ว่า
ใส่ปากใส่ปากปูเลยเออ
ปูนั่น
แต่ลังเบิ้งอยู่ว่าน้องน้ำนี่
เออเออเออประมาณนั้นนะเออ
ตกลงเป็นผู้หญิงหรือเป็นทอมกันแน่
อืม
เนอะ
อืม
โอ้ยเจ้าก็เลยเนาะ
อืม
มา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 ท่านผู้ชมมาบอกกล่าวกันครับผม
อืม
ผมไม่หลับนุ่งมันกัด
อืม
เตือนกันเอง
ตื่นฮอดกันนะ
มาท่านผู้ชมครับไปโอเคครับ
อ่ะ
ให้ตบบ่นี่
เดี๋ยว
อาวิน
เอาไม้หอยอยู่ใส่
บ่ให้ตบบ่
เออเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้สีดังแปะแห้งได้ดิ
อืม
ตายตบเดี๋ยวนี้ดังแปะดิ
อ่ะ
นะท่านผู้ชมไป
ไป
โอเคครับผม
ไปพร้อมๆกัน
สาธุ
นะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัวเอาโค้งสุดท้ายนุ่มอาเป็นคนขอปูเลย
อาวิน
หืม
บอกกล่าวผู้กันเดี๋ยวจะบอกตามที่หลัง
สาธุสาธุ
อาวินบอกเขาเลยเด้อ
สาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้เจ้าป่าเจ้าเขา อ่าปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่พญาเต่าผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีความเมตตาต่ออ่าลูกหลานมื้อนี้ทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มบามคนเดิมปะต้อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่พญาเต่าคือเก่า มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายของ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อมาขอโชคขอลาภนำปู่คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยของงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ขอได้โปรด เมตตาสงสารโปรดพาให้ลูกหลานเป็นสะพานบุญไปให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านสุขผู้สุขคนให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเปิดดวงเปิดบุญเปิดโชคชะตาให้เพิ่นด้วยเถินสา
เออ
ธุสาธุ
เพื่อย่วงนานไปโดนนะ
อืมเอานั่งน้ำที่ไกลๆ อืมปัก
มาหนิงกันปักธูป
ฮะ
ฮะ
เสียมาเลยอะไรเสียงทาง
ยังทางนั่น
ไม่เสียงทางคือจังคนหาตีใหม่ บอกจะบอก อย่างนี้เนี่ยบอก
สาธุ
นุ่มนี่นะตัดตัด
ต้องต้องประมาณไม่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 บักไงก็อาศัย
นาลาบอกนุ่มอามอยู่เด้
อ๋อ
เขาไปทางนั้นระวัง
สา
ถ้ารถมาเนี่ยเอาตรงเด้อ
เดี๋ยวมินมินหนึ่งได้น่ะนะ
อืม
นั่นเห็นบ่เยยางไปหันเด้อ
คุณ
ยิ่งยิ่งไม่ไม่งาไม่แหงงาไม่ผุวันนี้พ่อถือน้ำ
เดี๋ยวมินมินเลย แม่หนาฝนน้ำ
พ่อถือน้ำมันสิเริ่มผุแล้วก็หักง่ายแล้วทีนี้ถ้ามีลมนะอาม
อืม ก็แหงไปกันไง
เออบ่เป็นใจเรื่องมาใส่
หัวอามกับหัวอามเถอะ
อืม
อืมคันบ่ได้เสริมใยเหล็กให้ระวังดีๆ
บ้านะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็เดี๋ยว จะได้มา อ่าขอเพิ่นก็คือที่ว่าผมคุบบอกไปโค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
แม่น
คือสิขอเลขจุดเลขประทัดเพิ่น
อืม
กับปู่พญาเต่านะครับ เดี๋ยวนี้ปู่พญาเต่าเพิ่นดังแห้งเลย ดังแห้งเลย สังเกตชาวบ้านชาวช่องอยู่แถวๆนี้
อืม
อืม
มากราบมาไหว้เด้เพิ่นได้เบิ่งคลิปหมู่เฮาเด้
แม่น
ได้เบิ่งคลิปเพิ่นว่า นุ่มอามเอ้ยข่อยเห็นพ่อคักเขาเจ้าอีก
อืม
เนาะ เสียงทั้งหมดเอาอีก
อืม
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเพิ่นว่านุ่มอามเอ้ยข่อยเห็นพ่อจากเขาเจ้าเอาเจ้าพ่ออีหยัง เจ้านี่นับภาษาหยังเจ้าพ่อว่าปู่บุญ
อืม
ข่อยแฮงข่อยข่อยมามามาเป็นเป็นเป็นเพิ่นมาลักยามปลาของผู้ใดก่อนซุมื้อนี้
โอ้ยามจันทร์เขาเจ้ามาใส่
ยามจันทร์
ยามจันทร์แหม
จัน
อ๋อ
แต่ที่นี่เพิ่นว่า พอมาฮอดนี่ปึ๊บ ข่อยก็เห็นเพิ่นอยู่ซ่องนี่เด้
อืม
อืม
หลังจากยามปึ๊บ หันมาหาข่อยดิ่งเลยเด้
อืม
ดิ่งเลยบัดนี้พอหันปึ๊บเพิ่นว่าได้บ่
โอ้
ปลาติด
เออ
ได้ปลาได้ปลาคอไง
เอา เพิ่นบ่จำเอาเลยบ่พ่อใหญ่น่ะ
เนี่ยบ่ว่าเพิ่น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 นึกว่าสิมีคนอยู่แถวนี้บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ตกใจ
ที่ อืม อ๋อเออ
เพิ่นก็เลยมาเบิ่งปึ๊บ มันบ่มีคนแต่ว่าเราบอกว่า บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ฮู้ว่าอาจจะเป็น
อืม
เริ่มเคยเบิ่งคลิปโตอยู่ตอนนี้พอกับโตโตเจ้าของแล้วก็เลยว่าขนลุกแน่อยู่แต่ว่า
อืม อืม
เราคิดว่าหามีคนอยู่นี่แล้วก็เลยมาเบิ่งซื่อ
อืม
ที่นี่แล้วก็เลยไปจับเพิ่นหันคือเขา
อืม
หันแบบนี้แหละจับแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ไปเอาไปยามปลา
เออ อืม
อืม
บางหันไปดาวแต่ปลาคอนมา
อ่า
แม่นประมาณไง
หลังจากได้ปลาคอปึ๊บ ก็ไปยามอีกหลังหนึ่ง
อืม
ติดติดกัน
อืม
พอได้ปึ๊บ ก็ยกขึ้นมาได้ปลาดุก
อืม
หันอีกที่เขา
โอ
อืม
สองเทีย้
โอ้ได้ปลาคอกับปลาดุก
สา
ปที่นี่เคียวนี่เอาปลาไปพร้อมจันเลย
อืม
อ๋อยกไปเลยทั้งจัน
ยกไปเลยเป็นเล่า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 บเลียวเหลืองเลยว่าแล้วว่าเห็นเห็นเห็นกระตาเจ้าของ
อืม อืม
อืม
พอยังนี่ก็เห็นว่าพญาสาที่ว่าเพิ่น
พญสาเป็น
เป็นเจ้าของที่
เที่ยวเขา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 ผ้าผ่ามาเนาะ
เจ้าของที่
อ่า
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเจอคักๆเลยเพิ่น
ที่ว่าเป็นเพิ่นเป็นเจ้าของที่แม่นบ่
แม่น
แม่นแม่นแม่น
พ่อใหญ่
มื้อนั้นเพิ่นย่างมา
อู้อะไรระหว่างนี้ครั้งนึง
เออ
เห็นของแท้ได้ระหว่าง
อืม
ระหว่างเพิ่นผมก็เลยว่าพอดีละให้เพิ่นยืนยันให้เนี่ย
อืม
ว่าเห็นจริง
อืม
อ่าคือคือไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ที่จะมา เอาปู่ทำไมไม่ทำไม่เห็นน่ะโอ้ยอยากพอได้ปู่เอ้ย
อืม
มันเหมือนเป็นการไปท้าเป็นการไปลบหลู่ปู่ปู่ถ้าเพิ่นสิได้เห็นน่ะบ่ยาก
อืม
อีหลี
อืม
แต่ว่า
เอาเอาเอาคิดจังซี่นะ
แม่นเพราะพ่อใหญ่สาน่ะเจ้าของที่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอี
เพิ่นเห็นอีหลีโอ้ยลูกสาวเพิ่นก็เห็น
อืม
ลูกสาวมั่วจุ่มแหม
อืม
เห็นคักอันนั้นก็เห็น
อืม
อีหลีนะครับท่านผู้ชม นะครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมานาเพิ่นมักสิย่างมานี่เดะ
งั้น
ลางเที่ยเพิ่นมาเบิ่งเลขธูป
อืม
มีคนมาจุดขอเลขธูปธูปมันบ่ทันได้ละลายบ่ทันได้ล้มเลามาเบิ่ง
อืม อืม
เลาได้ลอตเตอรี่อย่างดู๋เลยเลาว่า
เนี่ย ก็คือจังไอ้บักไส้เนาะ
อืม
ไอ้บ่าวชัยอ่ะ
อืม
บ่าวไส้มันมันรอฟังว่าผักพวกมันอ่ะมาไต่กบ มาที่กบตะกี้ไหมกบไงเด่น
อืม
อืม
ของมันนี่เนาะ
อืม
เอาไฟฉายไปแย่งกบมึงแย่งแย่งยังไงนี่เดี๋ยวยินเสียงคนบอกผมเด้
อืม
ที่นี่แย่งไปปุ๊บเห็นหน้าปูพญาเต่าเลย
อืม
อืม
เป็นเป็นปูผู้ชายอยู่หันเว้ยบักนั้นแลน
แม่น
หูรับตับใหม่เลยมันว่ามันเห็นชัดๆเลย
อืม เออ
ผู้นั้นเห็นชัดๆท่านผู้ชม
โอ้ยสิสิซ้ำเบ้าแพ็กมาผู้เดียว
โอ้ย
เบ้าแพ็กสตาร์ทรถก็บ่ติด
เออตกลง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า
อืม
บ่ไปถึงผู้เดียวบ่
อืม
แม่น
เอาตกลง แลนผู้ใดไปเอารถไปนี่กลับเป็นไดนำมาได้มารับบ่เรื่องเลย
กลับจั่งใดว่าซั้น
บ่คือจั่งเขา
เราไปไลฟ์สดอยู่พู้น
เขาไปไลฟ์สด
เออ
อือ
เด้อมื้อนั้น
เออมันน่ะมันได้สด
เออ
อืม
อืม
เออบัดนี้เป็นไดไอ้แพนมันนี่
เพิ่นพาพาหมู่มาเอากลับ
อืม
ไปเฮียนไปบ้านเมารถ
มามาเอารถบ่
แม่นกลับมาเอา
อาดยางเมียบ้านนะ
แม่น
เออ
บ่คือจั่งโทรหาหมู่แหม
เออ
โทรหา
เห็นบ่
พาหมู่มาเอา
แหมบัดนี้นี่
ว่าให้หมู่ขี่รถมาหาอยู่นี่
รถมันสตาร์ตบ่ติด
อืม
เออ
โอ้ท่านผู้ชม
มาหาอยู่หม้องอะแล่นออกไปฮอดหม้องสะพาน
เออเออเออ
เออ
ตายท่านผู้ชมนี่นะครับ คือถ้าเพิ่นสิเห็นเนี่ยบ่ยากท่านผู้ชม คือคือบางทีนี่ชินไหมชินอยู่นะแต่ว่า เนี่ยสิ่งที่เรามองไปเห็นเนาะมาหาโดยตรงเนาะ
แม่น
อืม
มันก็ มันสิชินบ่มันก็ชินแต่ว่า สิย้านบ่มันก็ย้านมากกว่าชินพู้นแหล้ว
อืมแต่ว่าลางเที่ย
อืม
ลางเที่ยอ่าอาการตกใจเนาะมันมันอาจจะมีเสียงโหวกเหวกโวยวายขึ้นมาเพราะว่ามันตกใจเนาะอาม
อืม
แม่น
เนาะ
ที่จริงที่จริงปู่ปู่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเรา
โอ๊ยบ่ต้องเว้าหยังหลายเลย
คือบ่หัน
อืม
ขนาดเอิ้นกันบ่หั้นก็ยัง
เออ
ยังตื่นกันเนาะ
ตื่นกัน
ก็ยังตื่นก็ยังตกใจ
อืม
อืม
ตกใจเลยครับท่านผู้ชมวังเวงมาก
นะครับ
บ่เข้ามานี่ก็เป็นวังเวงเป็น
อืม อืม
แต่ว่าจะเบิ่งเด้อไม่เที่ยวนึงเด้อ
แบบว่า
อืม
น้ำท่วม
เออน้ำมันเอ่อขึ้นมาแล้ว
พอน้ำ น้ำ
น้ำมันขึ้นมาทางนี้เดะ
น้ำน้ำน้ำมันได้ฮะ
เฮ้ย
นี่แหละมาแล้วท่านผู้ชมเริ่มแล้ว
อืม
เอางี้ท่านผู้ชมนำหยิบประทัดมาเฮา
อืม
ก็เดี๋ยวจะได้ อ่า มาจุดเลขหางประทัดตัวใดจะได้กลับบอกลากล่าวปู่นะครับ
น้ำซึมแล้วนั่งบ่ได้แล้วดาก
นี่แหละ
อืม
เปียกแล้วน้องอา
โอ้ยด่าคอยเปียกแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็หาไปเหนียวใส่บอล
เหี่ยวใส่ขา
อ่า
จากเสียงสนิทเอาไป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 ท่านผู้ชม
เฮ็ด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ไปค่ะ
ไป
ค่อยมาเฮ็ด
เมียน
พื้นปูนเฮ็ดหลังคาบูรณะเพิ่นใหม่เนาะ
คือคุยกับสางเพิ่นแล้ว
อ่า
คุยกับสางเพิ่นจะไม่เป็นเพิ่นเอง สางเพิ่นว่าเพิ่นสิได้รวมนำแหม
อืม
สางแล้วแล้ว
ประทัดจักเท่าใดพันนัดบ่
สางสางเพิ่นเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดนำเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคยเบิ่งที่เฮาอยู่
เพิ่นก็ศรัทธา
อืม
แม่นเพิ่นเพิ่นอยาก
คือกันเด้
โอ้เพิ่นสิมาเฮ็ดนำ
ให้เพิ่นนำนะ
เออ
ก็เลยว่าเออพอดีพอดีลุงพี่นะลุงเราได้ว่า
อืมแต่ว่าสร้างนี่เราฝีมือดีเด้เฮ็ดนะ
แม่นฝีมือดี ก็ก็แล้วว่าก็แล้วว่าก็เฮ็ดคุ้มมาเลย
อ่า
เออนี่เลยไปท่านผู้ชมครับไป
ไป
ไปแล้วครับท่านผู้ชม
โอเค นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้จะได้จุดประทัดหนึ่งพันนัดนะครับ อ่า โอ้ยตรงๆตะปูเด้อหัวจริงด้วยโดนโดนจุดเทียหนึ่ง
อืม
อืม ก็ได้จุดดู
จำได้แต่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าอิหยังก่อนนั้นสามตัวตรงๆเลย
โอ้ช่วงนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเอาตรงๆเด้อเอาสามตัวตรงเด้อ แต่ว่าเรื่องเรื่องประทัดเนี่ยท่านผู้ชม ส่วนใหญ่เนี่ยเวลามันจุดปุ๊บเนี่ย บางทีประทัดมันชอบไหม้
อืม
ที่ว่าหางประทัดอ่ะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ไหม้
ก็ต้องตามสมรภาพ
อืม
อ่า
กันไม่เวิร์ดแสดงว่าเพิ่นบ่ให้
ปูเอ้ยขอยืมถูบดอกหนึ่งเด้อ เอายังครับ
เดี๋ยว
พูดนะหมดหมดหมด มา
เอาเลยครับ
โอเคครับ วิธีจุดนะครับ <laughs> เหรอตกใจหมด
จุดแล้วอย่าแล่นหนีติล่ะ
นั่นเรียบร้อยครับผม อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ
เอ้า มีหยัง
เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเอาธูปวางไว้ก่อน
เห็นบ่
ฮะ
เห็นบ่
ตรงนี้ยังนะครับ
เอ้า
ก็ไม่รู้ว่าไปไหน ผมกำลังหาอยู่นะครับ
เอ้า หาเบิ่ง เห็นไป
อ่ะนั่นน่ะเอาบอกเมียน
ใช่
ปกติสิห้อยอยู่กับอันนั้นเด้กับเชือกเด้
มันสิเป็นแบบใด
มันอยู่ในโคนบ่พี่
ปกติมันสิอยู่นี่เด้
นี่อยู่ในเสือกนี่
แม่นใหม่ไว้หรอวะ
สงสัย ท่านผู้ชมซอยข่อยหาเนี่ย เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนเด้อ
นะครับท่านผู้ชม
บ่สิเป็นอันแผ่นจั่งซี้เลยแม่นบ่
บ่มันจะเป็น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 ผาเลย
นี่เห็นป่ะนี่เลย
เออ นี่ไหม
เอ้าคือเห็นแต่อันนั้น
คันหู
บ่อันมันนี่มันก็เป็นอันนี้
เออ ทำไมมันไม่เห็นนะผู้ชม
หาไม่เจอ
เอ้า
อย่าบอกว่าไหม้ไปหมดเลยอ่ะ
จะไม่หมดหรือเปล่า
มันอยู่ควบคุมเลยเนาะ
อืม
ท่านผู้ชม
เห็นไหม
แปลกมากเลยครับ
แปลกเลยท่านผู้ชม
เอาปู่คันปู่สิให้อีหลีก็ให้เห็นเด้อปู่เอ้ย
อืม
อืม
ถ้าผู้บ่ให้เห็น หรือว่าบ่ได้ก็แสดงว่าให้ไทยเลขตัวนั้นแล้ว
แสดง แสดงว่าเลขเขาอยู่ที่มาถ่ายคลิป
ว่าแบบเปรียบเทียบ
บ่เห็นเลยนี่
เอามันเป็นผ้าเด้ล่ะอาม
นี่มัน
ปกติมันสิเป็นผ้าแบบนี้แหม
ตามหลักมันเราเออมันจะเป็นผ่านแบบนี้
เออนี่ก็ห้อยกับอันนี้
บ่มันไหมไหมไว้
คือเห็นแต่เสือก
นี่เราเห็นแต่เสือท่านผู้ชม
เอ้าแปลกมาก
บ่เห็น
มันเห็นแต่เสื้อ
อืมไม่เห็นจริงๆนะครับท่านผู้ชม
อยู่น้ำกองกับบ่มี
ไม่มีจริงนะผมว่าน่าจะไหม้หมดเลยอ่ะเพราะบางทีที่บอกว่ามันมันสิมักใหม่โหดเห็นมาเลย
เอา ถ้า
อืม
อืมถ้าปู่บ่ให้ก็คือเพิ่นให้ตัวเก่าแล้วเพิ่นให้เป็นตัวเก่าล่ะตัวที่ตัวที่มาขอเพิ่นแม้แต่จุดประทัดก็ยังบ่เห็น
อืม อืม
เอาจักตานี่เอาแปดตา
อืม
บ่เห็นหางประทัดเลย
มันต้องเป็นผ้า
ไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม เห็นแต่เสื้อครับอองตองอยู่
อืมอย่างที่มีแต่เสื้อ
เสื้อ อ่าแปลกมันนี่มันนี่ก็แปลกอีทีดาวินแปลกมากเลยดิ
แปลกมากเลยเหรอ
อืม
บ่แม่นเลข
ตามหลักเนี่ย
เขาอยู่นำเลข
ผมว่าเลขต้องเขาน้ำน้ำปูแน่นอนของสุดท้ายมาให้มึงดีแต่นะปูบ่ให้แล้ว
อืม อืม
ปูจะให้แค่ที่มาขอ
อืมขนาดจุดหางประทัดก็ยังบ่เห็นหางประทัด
อืม
อืม
เห็นแต่เสือก นี่เห็นแต่เสือกค่ะท่านผู้ชมบ่เห็นอันหางประทัดเลย
ก็มี
อือก็มีแต่หางประทัดเก่านี่
ปาด มาวิ่งถึงเด็ดใส่ปัญหาเลยที่นี่
อือฮึบ่มัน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 ก็บ่ได้ว่าอันนี้เดะคันเป็นผ้ามันก็ต้อง
หรือว่าปูสิให้ซ่องหางประทัดเก่าบ่
เออนี่มีมีแต่หางประทัดเก่า
เพราะว่า เออเดี๋ยวจะมาซ่องหางประทัดเก่าท่านผู้ชม
อืม
แสดงปูบ่ให้อืมครับเป็นยัง
ปกติสิอยู่กับเสือกเลย
แม่นอยู่กับเสือกเลย
อืม
เพราะอันมามื้อนี้ก็เพราะว่าสิมาอันจุดเลขหางประทัดให้เอฟ
แม่น
ซี เบิ่งเนาะจั่งใดจั่งบ่เห็นหอยอีหลี
เพราะว่าต้องหางนี่เนาะแล้ววินเพิ่นต้องหาได้นี่
เดี๋ยวมาส่องส่องหางเก่าดู
ท่านผู้ชมครับมานี่เอากล้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะ
อืม เพราะ
เพราะ
ทาดูเลย
ว่าหา
ว่าคันคันใหม่มันก็ต้องเป็นผ้าแหม
หาไม่เจอเลยครับท่านผู้ชม
อืม คือมันหาไม่เจอ
ถ้าไม่ก็ต้องมีรอยติดที่เชือกหน่อย
แม่นเหลือแต่เสือก
ก็สิมีหลักฐาน
ไม่ได้ทำอะไร
ติดเชือกนั่นแต่ว่านี่บ่เห็น
แม่น ปกติสิอยู่กับเสือกจั่งซี้แหมนี่แหม
อืม คือไม่เห็นจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ปกติเชือกอย่างนี้
เอามันพูดหางประทัดดีวะ
แสดงว่าปู่เพิ่นให้อันนี้แล้วเห็นบ่บ่เห็นอีหลีบ่มีอีหลี
โอ้ไม่มีจริงท่านผู้ชม
คันใหม่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นอันนี้ อันนี้มันก็เป็นผ้าอันเป็นกระดาษ แต่ว่าอันปกติคันอันนี้ก็เป็นผ้า
อืม อืม
อันนี้มันมีแต่กระดาษแหม
บ่เห็นจริงเอาเป็นไหม
อืม
บ่เห็นอีหลี
มันมีแต่กระดาษมันก็เป็น
บ่เห็นบ่เห็น
อืม
หาจังไดก็บ่เห็นเลยครับ
แต่ว่าก็เบิ่งอยู่เดะว่ามันสิกระเด็นไปไส
แต่ท่านผู้ชม ที่เอาตรงๆนะหางประทัดตามแบบมันมันมันไม่พลาดอยู่แล้วนะ
เออ
ไม่น่าจะพลาดต่อให้ไม่ก็ต้องเห็น
แม่นต่อให้ไหม้ก็ต้องเห็นเพราะ
อืม
แต่ครั้งนี้แปลกมากๆเพราะว่าคือเราจุดเลขหางประทัดแล้วมันไม่มีเลขหางประทัดท่านผู้ชม
ว่ามันเป็นผ้า
อืม
แปลกมาก
เออ
แต่ว่าเชือกก็ยังเห็นอยู่บ่
เสือกเห็น
แต่เชือกแต่เชือกเลขหางประทัดยังเห็น
คันเป็นผ้ามันก็ต้องเห็น
อืม
เห็นว่าที่ไปจุดใหม่ก็ยังมีอยู่
แล้วนะ
ผู้ชม
แปลกมาก
ไอ้
ไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม
สี่คนแปดตาเนาะค่ะหาจังไดก็บ่เห็น
ปูปูเพิ่นสิให้เลขนะครับเลขที่มาขอก่อนหน้านั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
เห็นแต่เสือก เสือกที่ห้อยหางประทัดแต่ว่าหางประทัดบ่เห็นค่ะ
มา โค้งสุดท้ายมาจุดประทัด
แต่กระจุยเบิดเลย
บ่เห็นเลขเลยนะครับท่านผู้ชม
แปลกค่ะ หรือว่าปู่สิให้หางประทัดตัวนี้เบิ่ง
ไม่เห็นเลขเลย
ก็ที่ให้แล้วได้แหละ
เบิ่งสิส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะหางประทัดนี่
ให้แล้วเอาเอาตัวเอามาให้แล้วท่านผู้ชม
หางประทัดตัว
อืม
จริงๆนะ
นี้เนาะค่ะ
ไม่มี
เก้าสามสี่สองห้านะ
หาไม่เจอเลยครับ
อืมหาไม่เจอท่านผู้ชม นะครับ
เก้าสามสี่สองห้า
ผมว่าแปลกมากๆครั้งนี้แปลก
แล้วก็อีกหางนี่หางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าตามไปจุดเลขของท่านเนี่ย
เจ็ดเก้าสาม
ไม่น่า
นี่ก็ไม่ใช่
ห้าห้านะคะ หรือว่าปู่สิให้ตัวนี้หรือว่าปู่สิให้ที่มาขอ
อืม
อืม
เป็นไปได้เบิดเนาะค่ะเพราะว่าหางประทัดหาจังไดก็บ่เห็น
แม่นค่ะหาจังไดก็หา
ผมว่าเอาตามนี้ดีกว่า
เห็นแต่เสือก
บ่เห็น
ผมว่าปู่ปู่ปู่ท่านให้แล้ว
คันว่ากระเด็นก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะว่ากระเด็นไปไสก็บ่มี
ครับ ปู่ท่านให้แล้วแต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวเป็นแนวทางหมดเลยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ
เดี๋ยวไปดูเลขหางประทัดตัวเก่า นะครับตรงนี้
นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม กับโค้งสุดท้ายมาขอจุดหางประทัดหางประทัดใหม่เบิดบ่เห็น
เจ็ดเก้าสามห้าห้าแล้วก็
แปลกมาก
ไม่ ไม่เบิดแต่ว่าบ่เห็นหาง
หรือว่าไปจุดตามที่ต่างๆมันไหม้
เก้าสามสี่สองห้านี่คือเลขหางประทัดเก่านะครับ
บ่ได้ไหม้เบิดแบบนี้
เลขหางประทัดตัวใหม่ที่จุดวันนี้
อ้วนเบิด
ไม่เห็นไม่เจอเลยนะครับ
เออควนกุ้มเราบ่เห็นบ่อ่านเข้าไป
เห็นแต่เชือกนี่ครับเชือก
เออไม่เห็นเลย
อืม
หลักฐานยังมี
เห็นแต่เสือก
นะครับ นี่เชือก
มันมีหยังแดงๆอยู่ทางหลังคาอีวิน
พอดีแล้วมาเป็น
ไม่มี
พอมี
ว่าเป็นหยังมันบ่
โมมี
หา
บ่มีหยัง
หาหมดแต่ไม่
หลังคาหลังคาก็ไม่มี
ไม่มี
แปดตาพุ่นน่ะท่านผู้ชม
หาหมดแปลก
อืม
แปลกมากๆครั้งนี้แปลกสุดๆอืม
บ่มี ก็บ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชม บางที่ปู่ก็อาจจะให้
หากันทั้งทั้งสี่ช่องเลยนะครับก็ไม่เจอไม่เห็นเลย
หรือว่า เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีอย่างเลย
กับอย่างหนึ่งกับเลขที่ทีม
อืม
คอยกระแนมหาแล้ว
งานมาขอเนาะค่ะ อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะ
บ่มีนะครับท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลข
อืม
โค้งสุดท้าย
หาผม
โค้งสุดท้ายนี่ก็มาขอให้แล้วแต่ว่ามาจุดหางประทัดก็บ่เห็น
โอเคครับท่านผู้ชม
หาจั่งใดก็บ่เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ตามนั้นนะครับ
แปลกมากนะครับ
นี่เนาะค่ะ
ด้วยครับ
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
ก็ได้นำผลไม้
มาวิ
เพราะว่า
มาถวายปู่พร้อมทั้ง
Channel แล้วก็มี
หา
ขัน
เต็นท์
กันแล้ว
หมากพลู
Channel
นะคะแต่ว่าไม่เจอ
ฟู
ก็ต้อง
นะคะ
เนาะค่ะเนาะกับปู่พญาเต่า
คนเดิมและแพ็ค Channel นะครับ
ไม่เจอหางประทัดเลย
ขอให้โชคดีกับทุกคนนะครับวันนี้
วันนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ก็นำประทัดมาจุดหนึ่งร้อย
กับที่ ศาลปู่พญาเต่า
ก็สิประมาณ
นัดนะคะเอ้ย
เลข
นี้เนาะค่ะท่าน
หนึ่ง
ประทัดโค้ง
ผู้ชม
พันนัด
สุดท้ายซึ่ง
ก็อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
จุดแล้วเป็นเรื่องแปลกมากๆและไม่เจอ เลขหางประทัดหายหาหมดแล้ว
หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าไฟคนมีเซนส์นะคะ
ไม่เจอแสดงว่าปู่ไม่ให้ปู่อาจจะให้ตรงที่
พร้อมทั้งน้องๆ Channel แล้วก็บ้าวแพท Channel พร้อมทั้งทีมงานเนาะค่ะ
ที่ผมมาขอ นะครับ งวดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับวันนี้ก็
สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี
ก็ไม่แน่ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ
ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
ทางช่องผมและการทำงานนะครับ
เดินทางไกลๆก็ขอให้
วันนี้ก็
ก็ประมาณนี้
แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย
กด
วันนี้จะเป็นนะครับ
ทั้งปวง โชคดีร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้
กับทางคนเดิมมาวิน เซน Channel
ก็ทางช่อง
อค่ะ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แล้วขอบคุณ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าว
น้อง
ครับ
คำว่า
Channel แล้วก็
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
คุณหนูหนูคนเดิมมาวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Channel ก็ตกคุณมีเซนบ่าวแพท Channel ก็ทองแหลคนเดิมนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
หายังไงก็หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชม
เข้า
ก็ ปู่พญาเต่าเพิ่นคงจะให้เลขแล้วนะครับ ที่มาขอก่อนหน้านั้นนะครับ เลขธูปเลขเซียมซี นะครับ มามื้อนี้โค้งสุดท้าย
บ่เห็นนะแปลกเนาะ
เอาประทัดมาจุดถวายพันนัด
หามันไม่เป็น
หาเลขหางประทัดบ่มีบ่พอเลยนะครับท่านผู้ชมหาซอยกันตั้งสี่ช่องนะครับแต่ว่ากับบ่พอ
ใช่ ก็แปลกแล้ววิ
แปลกมากเนาะน้องอามเนาะ
อืมตั้งรักนี่จุดเลขทางแต่มันบ่น่าพลาดตรงอีหลีบ่
เออ แม่นทุกครั้งที่มาเนาะอาม
อืม เรามีความรู้สึกว่า
ว่าไง
ถ้าว่าปู่บ่ให้มึงเห็นบ่
อืม
สองหม่องตัวนี้ล่ะ
นี่แหละปัญหาอาม
ปู่ว่าสิให้
กันนะอืม แล้วก็ ถึงใหม่เนาะอามเลขหางประทัด
แม่นถึงใหม่กับใหม่จังสั่น
ก็ใหม่บ่เบิด
ก็หมายว่าหมดเพราะว่า
แหม
เออ
เขาก็ยังเห็นแต่ละครั้งที่มันใหม่บ่
แมนก็ต้องมีมีหลักฐานติด
อืม
จังไป
น้ำเสือก
แสดงว่าปู่บ่ให้
จุดตามที่ต่างๆ
นะครับ
นี่เอาตรงๆเรื่องความศักดิ์สิทธิ์สุดยอด
อืม
อยากบ่ให้ก็คือบ่เห็นเลย
เออ
ฮาแต่บ่สมกับละเงิดหลายหากัน
โอ้ยสาธุสาธุได้แล้วเด้ออามเพิ่นให้ให้เลขธูปเลขเซียมซี่ที่มาขอก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม บ่ถอยเงินทีเดียว
นะครับท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมกำลัง
อ่ะไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะได้กราบลาปู่พญาเต่าไปเลยนะครับ
หมดหลายๆ
ญาติตัวนี้แหละเบิ่งส่ง
เพราะว่า ย่านฝนมาอีกนะครับท่านผู้ชม
ที่สองตัวนี้แหละ
นะครับ
อืม
เห็นแต่เชือก
อ่ะ
อืม
ประมาณ <coughs> ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับ Subscribe ให้กับทางทีมงานทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel แล้วก็ทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็กราบลาแล้วก็ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
มันต้องปลิวแว่นกับเชือก